น่าไปฆ่าเหมือนกันนะเพื่อน
เย็ด
เมื่อกี้เหมือนมันวิ่งจากไอ้นี่มาพี่เหมือนวิ่งจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูเย็ดแม่ตายวันนี้ไอ้สัตว์ อ่าเพื่อน
ผมมีแขกของดีมาให้ไปพี่
ใครขุดเทียตกใจ
โอ้โหเฮียเลเวลเลอร์ก็บอกเลยใช้เหล็กเส้นร้อยยี่สิบห้าเลยว่ะ
พี่หมูพี่เอาไม้ไหมแล้วพี่ก็เอาหินมาแบ่งกับผมเราได้คราฟ
เก็ตไปเรียนก่อนไหมพี่บอล
เราจะได้
แพ็กเก็ตแพ็กเก็ตวางไว้ก่อน
เราจะได้มีขวานแล้วที
ไม่
เย็นเท่าไหร่ไม่ได้เย็น โอ้โหที่นอน วี พี เสร็จ ตอนนี้ต้องการเหล็กเส้น
อ่ะพี่หมูเราแบ่งกันคนละครึ่งน่ะ
เดี๋ยวกูคราฟเตาก่อน
พี่เอาชุดมาจากไหนอ่ะ
ในกล่องไง
เฮ้ยของ
ใครยิงอ่ะ
โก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 ปืนลั่น
เฮ้ยข้างบนมีหมาฆ่าหมาหน่อย
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรฆ่าพี่
แคปในตู้ห้าร้อยห้าสิบ
มันมึงจะให้กลัวปืนยิงหมาเหรอ
เยอะกูไม่มีอะไรเหมือนกันกูมีแค่มีดอันเดียวอ่ะในตัวกู
แถวนี้ส้นตีนเป็นล้านเลยน่ะ
ตัวเองข้างหน้าคนเยอะมากเนี่ยตัวเองจะไปเหรอ
ไม่เขาออกมาไล่ตั้งที่นอนเขาไม่มีที่นอนเขาค้ามาหกอันอ่ะ
เขาอยากได้ที่นอนในบ้านตัวเองตั้งที่นอนในบ้านให้หน่อย
แนะนำมีขวานอันหนึ่งแล้วมาตีต้นกระบองเพชรอะหาผ้าแล้ว
หมามันจะฆ่าเขา
หมาจะฆ่าอย่างนั้นแหละ
ทะเลาะกับหมาไม่พักเลยทีนี้
ไอ้ไพต้อนแมวดิ
โอ๊ยจิบมี่ฆ่ามัน
เฮ้ยไอ้นี่ตามตามมาหน่อยดิเพื่อน
กูไม่มีปืน
เออไม่เป็นไรมึงเราไปเก็บไพต้อนมันไง
ได้เลยเพื่อนจัดไป
เก็บแล้วหนีเก็บแล้วหนีเพื่อน
มีอะไรพี่กินไหม
อุ้ยพี่เจนมาเต็มเลย
อุ้ยมันมาอีกแล้ว
ตรงไหน
หลังบ้านพี่
ที่นอนมันอยู่หน้าบ้าน
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงดูจอกูดิตาเต็มหมดเลย
บ้านเราเลยใช่ไหม
บ้านเราเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้านเราเลย
เฮ้ยยิงให้หน่อยดิยิงให้หน่อยดิยิงให้หน่อยดิลอยหน่อยลอยหน่อย
กูล่ออยู่
ไม่มีเหี้ยเลยบ้านเราใหญ่อย่างเดียวบ้านเราไม่มีเหี้ยเลย
ไม่มึงออกไปดูดิมึงออกไปดูมันออกไปดูมัน
หาขวานไปฆ่ามันเอาขวานไปฆ่ามัน
เอาขวานไปฉอมัน
เงียบดิเฮียเงียบ
ไหนอะไม่เจอใครเลยเฮ้ยกูเจอแล้ว
ไม่เจออะไรบ้านข้างบน
ไอ้เป็ดนี่ไปอยู่หลังมันอะ
ตายตัวนึงตาย
ออกไปล่อมันเอ้ยหลบหน่อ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 ย
มีตัวนึงมีตัวนึง
มัด
เฮ้ยตัวไอ้ตัวตัว
หินไปทุบวะ
เออกูมีแค่นี้แหละ ปวดตัวอะไรไอ้เหี้ย
เก็บของเข้าบ้านเก็บของเข้าบ้านทุกชิ้นมีค่าทุกชิ้นมีค่าหินเหินที่อะไรเก็บไว้หมด
กูจะมีแลกสูตรแต่กูก็มีมีแค่เล่มเดียวไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้บ้านมันเนี่ยบ้านมันเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านมัน
กระดงกระดูกก็เก็บมากระดงกระดูกก็เก็บมาไอ้สัตว์ตอนเนี้ยแพ้กระดูก
เนี่ย ที่นอนอ่ะใครมีอะไรทุบที่นอนบ้างเนี่ยที่นอนมันทั้งนั้นเลยเนี่ย
เจอเคาะเจอเคาะ
เมื่อกี้มันเกิดตรงนี้เลยอ่ะ
กูว่ากูว่ากูไปขุดไอ้นี่อีกเลยว่ะ
ไอ้หมาหมาหมาแล่หมาดิ
กูทำที่นอนรัวๆเลยสัส
ไปขุดไปอีกโห
เออพี่ผม
เฮ้ยไม้ไม้
ไอ้เหี้ย
ใครใครว่างใครว่างผมไม้หน่อย
มันมาได้พี่มันโกรธมันโกรธไอ้เหี้ย
ตรงไหนอ่ะ
ที่เดิมเลยที่เดิม
เอามาดิไอ้เหี้ย
พี่ขอทุบพี่ขอทุบไปยิงมัน
ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เป็ดถอยก่อนถอยก่อนห้าตัว
ไปวันหนึ่งไปวันหนึ่ง
ไอ้โบยโบยวิ่งเข้าไปเก็บน้ำไม้
ไปไหนอีก
เฮ้ยมันฟ้ามันฟ้าฟ้า
ตาเจ็บตาเจ็บตาเจ็บ
ชุดเล่นล่วงชุดเล่นล่วง
เออเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอาเอาชุดแรกเข้าไปเก็บดิไอ้ไอ้ไอ้ทาโร่
ล่วงสองล่วงสอง
ไปไปเก็บของ
ขออยู่ตรงไหนบ้างวะ
มึงวิ่งตามลงไปเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะไปก่อน
ไอ้โบเก็บไปไอ้โบกูเก็บให้กูเก็บแค่ชุดมันไปเออเอา
กูกูได้ซามาสองกระบอก
เออสวย
ไอ้โบเข้าบ้านไปเลยไอ้โบเข้าบ้านไปเลยโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบบีกูชุบบีกูชุบบีเองกูชุบบีเองมึงพวกมึงไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบนะ
กูเจอตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
หน้ากูมีหน้ากูโอ้ยกูตายกูตายบีบีระวังตรงข้างบ้านข้างบ้านทางอีทางอีทางอีข้างบ้านข้างบ้านตรงเขาตายปะ
ตาตาได้ตาไปกระบอกหนึ่ง
โอเคกูเอาซาออกไปซัดมันเลยละกัน
เก็บเก็บทุกอย่างมาเลยเก็บทุกอย่างมาเลย
โอเคโอเคเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วไม่ต้องห่วงเก็บกูเข้าบ้านเก็บกูเข้าบ้านกูเข้าใน
เข้าบ้านแล้ว
เจอกูไปดิไอ้พวกเหี้ย
อ๋อไอ้ตัวที่กูยิงตัวแรก
เออแล้วแล้วกูก็เก็บปืนเอามาซัดสอง
ก็คือมันใช้ตาตะบาธนูยิงเรา
เออ
ไอ้สปามาไงแม่โดนไปดิ
เฮ้ยเรามียาหลอด
เฮ้ยไอชุดชุดแรดที่ที่ตายอ่ะมันมีทรายอยู่กระบอกอะเก็บมายัง
ควายตกไม่มีอะไรมีอะไร
เฮียกูจะตาย
พี่เก็บมาแล้ว
กูจะตายกูจะตายไม่มันเต็มเลยมันเต็มเลย
พี่บอลไป
เฮ้ยเอาตาขึ้นเลย
กำลังขึ้นพี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ตามีเจ็ดสิบนัดอะเอาขึ้นเลย
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ขึ้นเลย
มียาหลอดด้วยสามหลอด
พี่ด้วยนะพี่
ไม่เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้พี่จะตายไอ้
ไม่ได้ปะ
ไอ้
ขวา
เออเก็บแล้ว
ผมเก็บแล้วศูนย์ศูนย์หนึ่งแต่ไม่มี
เออเชี่ยไม่เป็นไร
ธนูธนูธนูขู่มันเก็บมาให้หมดเลยนะ
เออธนูหน้าไม้มันอ่ะเอามาให้กูเล่นบ้างสิ
นี่ใช้ลูกซองจะมาไล่ยิงกูกูไปละเจอกัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หลังหินมันปัดมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
แล้วสุดที่พื้นแล้วสุดที่พื้น
เอาหนีหมดแล้ว
ไม่ไม่
ไอ้อันนี้ที่นอนใครอันนี้ที่นอนใครใครตั้งใครตั้งสารภาพไหม
กูขึ้นลึกมาแล้วกูขึ้นลึกมาแล้ว
อันนี้อันนี้ใครตั้ง
ไอ้โบ
ฮะ
ถ้ามีคาคูณหกนะ
อันนี้อันนี้ใครตั้งวะที่นอนเนี่ยอันนี้
บอกให้นะต้องขอบใจที่มึงยิงไอ้ตัวแรกไวกูเก็บปืนแม่งขึ้นมาซัดสอง ไอ้เหี้ย
ที่นอนเนี่ยใครตั้งอ่ะ
ไม่รู้
เฮียเดี๋ยวทุบทิ้ง
นอนในบ้านให้เขายัง
ไหนที่นอนไหนพี่อันนี้เหรอ
เออ
ไอ้ไอ้เหลี่ยมเนี่ย
เออ
อันนี้ของพี่
เอาขึ้นขึ้นไปวางชั้นสองเลยก็ได้
เขาอยู่ไหน
พี่ปอนผมวางชั้นสองนะพี่
เออวางชั้นสองได้วางชั้นสองได้
ตัวเองวางให้เขายัง
ยัง เอาไปวางชั้นสองดีกว่าตัวเอง
กูลงไปฟาร์มกูลงไปกูลงไปฟาร์ม scav นะ
ไปเอา
ไอ้ผมมึงคอยคุมให้กูด้วย
วางชั้นสอง
ให้มึงหมายถึงให้กูคุมไหนเนี่ย
เอานี่เอานี่น้องฟุกเนี่ยน้องฟุกคอยคุมพี่นิดนึงบนเขาได้แหละเดี๋ยวพี่ลงไปฟาร์ม scav ให้น้อง
โอเค
ขออยู่ตรงเตาเผานะพี่ปอน
โอเคโอเคโอเคโยนทิ้งไปเลยก็ได้เดี๋ยวโยนโยนเข้ากล่องอ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาเอง แล้วก็
พี่กูไปช่วยคุมแป๊บนึง
มันมีไม้มาอีกปะ
ไม่น่าจะยังไม่มีใครฟาร์มป่ะ
เมื่อกี้นัวอยู่พี่ปอน
โอเคโอเค
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องฟาร์มให้พี่ปอน
หาไม้หน่อยหาไม้
ได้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 
ตัวเองขอที่นอนหน่อยดิไม่มีโค้ด
นี่ไงโค้ดตั้งห้าร้อยกว่ามา
คือตอนนี้เราต้องหา scav ที่ขึ้นโต๊ะสองไปเพราะตาเรา
พี่ซ้ายซ้ายซูเปอร์มาร์เก็ตมีคนวิ่งสองคนเหมือนจะใส่ red suit มีปืน
แล้วไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านหรือว่าไง
มันวิ่งออกจากเพิ่งออกจากซูเปอร์มาร์เก็ต
วิ่งแบกซ้ายใช่ไหม
ใช่เออใช่พี่ถ้ามองจากบ้านเราอะ
อ่าโอเค
ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้ว
เข่าหน้ากูเนี่ยนะ
เอาไหนวะ
เขานู่นอะพี่เห็นไหมซ้ายซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
อ๋อโอเค
เอาง่ายๆนะมันอยู่เขาไกลสองหกศูนย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันอยู่เขาที่เราขึ้นไปเหยียบกันในเป็ดใช่ปะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามมาแล้ว
ผมเห็นสองตัวนะ red suit
เออตามไม่ทันแล้ว
เอาไงอะ
ไอ้กูเห็นแล้วอยู่ถนนอยู่ถนนอยู่ถนน
ไม่ไม่
อ๋อนี่บ้านมันนี่บ้านมัน
ถ้าครับถ้าครับกระสุนให้กูสักร้อยกว่านัดเนี่ยคือเราลงไปรีได้นะเว้ย
ไม่มึงคิดมึงคือกูมีซาอยู่เจ็ดสิบนัดเว้ย
กูมีอยู่สี่สิบนัด
พี่ที่ผมมีที่ผมมีเจ็ดสิบพี่บีที่ผมมีเจ็ดสิบรวมในแม็ก
เดี๋ยวแป๊บนึงกูว่ากูเห็นอยู่ว่ามันเยอะนะ
พี่ปอนทำไมมันวางไม่ได้ที่นอนอ่ะในสุดอ่ะ
วางตรงไหน
ห้องชั้นสองอ่ะ
ไหนไปดิ
คือคือถ้าให้เฟี้ยวนะ
พี่บีพี่บีเอานี่ไปพี่บีหันหลังมาพี่
ถ้าให้เฟี้ยวนะคือเดี๋ยวคราฟกระสุนให้
อ๋อมันวางไม่ได้ตรงนั้นน่ะตรงตรงนี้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 เขาวางเห็นปะตรงนี้
แล้วรอมันโถมเข้ามาเว้ย
เออ
หรือวางมุมนี้
พี่บีเอานี่ไป
มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้
ไม่ไม่ต้องเฝ้าบนมีดี
ไม่ไม่ไม่ปืนพกพอปืนพกพอเล่นเลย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 เป็นตัวค้ำไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปคราฟกระสุนให้
เฮ้ยตัวเปล่าตามหลังใครน่ะมายิงธนูใส่อยู่นะตัวเปล่า
คนอื่นไงคนอื่นไงคนอื่นไง
เรามีปืนอะไรเหลือปะบ้านเราเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คให้
มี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 เยอะมีเยอะ
มีซาเหลือพี่มีซาเหลือ
เก้าสองมาใช้ตอนเนี้ย
มีซาเก้ามีซาอยู่กระบอกนึงอ่ะเดี๋ยวพี่เก็บซาไว้เรียนกระบอกนึง
โอ้ย
เก็บซาไว้หนึ่งกระบอกกับกระสุนหนึ่งนัดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวข้างบ้านบนบ้าน
ธนวัฒน์ซาซานี่
ตัวสองตัวทางร้อยเจ็ดสิบข้างบ้าน
ร้อยเจ็ดสิบ
ซ้ายหน่อยที่ mark เลยที่ mark เลยอ๋อกูไม่ได้เอาหัวหน้าตี้เนี่ยที่ mark เลยมีนัดตูดตัวหนึ่งกับเสื้อหัวหมาตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่สองพี่มีเป็นร้อยเลยพี่ประมาณห้าตัวขั้นต่ำ
ชิโนบิ
เอาดิเฮีย
เอาเอาเอากลับมาเลยเอากลับมา
เลยนะ
มาดิโดนนัดหนึ่ง
โดนนัดหนึ่งโดนสองโดนสามเหมือนจะน็อกตัวหนึ่งนะ
เต็มเต็มเต็ม
ไปไปพวกมัน
โถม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 ไอพี่
ข้ามมันตัวพี่
มาดิเหี้ยอยากเจอเหมือนกันว่ะ
มันอยู่ไกลว่ะ
ของเราทั้งนั้นของเราทั้งนั้น
เออของเราทั้งนั้นโอ๊ยโอ๊ย
มีมาด้วย
โอ้ยเหี้ยหมูโชคดีนะ
ชิโนบิมาหน้าเราเดินเดินยืนอยู่ยืนอยู่ขอบผาเนี่ยหน้าเลยอ่ะ
มิลลีมีคนลงนะพี่
ช่างแม่งเอาไอ้ขี้นี่แหละ
ขวาขวาขวา
พี่พีซ้ายพี่หนึ่งนะพี่พีซ้ายพี่มีนะ
ฮะ บีคนเดียวแล้วน่ะ
ตายสอง
ร้อยบ้าน
ไอ้เหี้ยปีนไม่ได้
เฮ้ยไม่มีใครขุดไม้จริงวะเนี่ยกูขุดเอง
หนูขุดให้พี่
ยังหาปืนไม่เจอว่ะ
ขอแงะที่นอนมัน
ไม่ ไปไปช่วยบีก่อนไปช่วยบีก่อนบียิงปืนตายสองตัว
พี่เจระวังโดนยิงนะพี่มัน
พี่ขุดแร่
หน้าบ้านเรา
ตายสอง
พี่ขุดแร่กับฟาร์มถัง
โอ้ตัวสุดท้ายไม่ตาย
ไอ้ท็อปไอ้ไอ้ไอ้เองเองโดนเร็วเร็วยิงใช่ไหม
ใช่พี่
กูมาเติมกูเติม
เอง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 ใช้อะไรยิงมัน
หน้าไม้กับปืนตะปู ตายไปสองศพพี่ตายไปสองศพ
ตายตายตาย
สวย
มีคนเกิดมีคนเกิดตรงนี้ไอ้พวกเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บนะกูเจ็บ
อยู่ข้างไอพีอยู่ข้างไอพี
โอ้
ไปเลย
กูกำลังตามเพื่อน
ตายเฮ้ยอันนี้ไพทอนยิงกูใช่หมู
ไพตอนเออไพตอนยิง
ใครมีปืนเหลือบ้างใครปืนเหลือบ้างเอาให้กูบอกดิ
เย็บ
หน้ากูไพต้องอยู่หน้ากูใต้หินใต้หิน
มามา
ซ้ายมือมือซ้ายมือ
กูดึงหมูกูดึงหมูนะ
เออ
เก็บของได้นะพี่
เออพี่เก็บ
หาปืนตัวบนว่ะ
โอ้ยเหี้ยของมาในสัตว์
จ้าจ้า
คือมันฟาร์มมาเต็มเลยอ่ะ
พี่ปอน
แน่นๆเลย
เออ
ได้สมใจแล้วหินหกพัน
เออกูได้มาเหมือนกันเนี่ยหินแปดหมื่นอ่ะไอ้ไม่ใช่สองหมื่น
ได้ไหมมาหกพันเหมือนกัน
ไปไปก็โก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 
คิดว่ามีคิดว่ามีกลับกลับดูตัวบนหน่อยปืนอ่ะ
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
เก็บเก็บปืนมาหมดยังเก็บปืนมาหมดยัง เก็บปืนมาหมดยัง
ได้ได้
ยัง
อันนี้คือตัวที่ยิงคิดว่าบีป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ฟังนะไม่มันต้องมีเลเวลเลอร์หนึ่งกระบอกไพไพต้อนหนึ่งกระบอก
ไพตอนอยู่ที่กูไพตอนอยู่ที่กูกระบอกหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวกูกลับไปคราฟกระสุนปืนพกแล้วรอปืนพกเนี่ยไปเลดไอ้ไอ้ไปเคาน์เตอร์ไอ้เฮียมินิต่อ
ใคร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 ศพว่างมั่งใครตัวว่างมั่งตรงกูตัว
ว่างว่างว่าง
ตรงกูเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปผมใกล้ผมใกล้
เดี๋ยวบีเอานี่ไปใส่อ่ะหมอหมาหรือจะใส่และสูตรอ่ะเนี่ย
ล่างหมูล่างหมูล่าง
เนี่ยโยนและสูตรไปข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเฮียแม่งรู้ยิงใส่บ้านเราไอ้สัส จากข้างล่างอะอย่าไกลเลย
ข้างล่างข้างล่างหมูเก็บไว้หมดเลยหมู
ได้ไหมมาอีกสี่พัน
เออกูได้ไปเยอะกูได้ไปเยอะ
เป็นหมื่นแล้วนะเนี่ย
เอาเอาเข้าเตาเลยเอาเข้าเตาเลยเอาเข้าเตาเลยใครได้ไม้มา
ได้หินหกพัน
ที่อะไรวะ
ไอ้หมูปะ
โอ้ยเฮีย
โมโหโมโห
โอเคพี่มันเหลือเกาะเป็นเกาะ
พวกโรมิลีอยู่หรือเปล่า
เออพี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอีกสองตัวนะมีปืนและสูตร
โอเคโอเคโอเค
ขอไม้กับหินนิดนึงดิจะทำไหมนี่
นี่เนี่ยมาเอาที่มาเอามาเอาที่โต๊ะเนี่ย
เราได้ไฟต้นมาใช่ปะ
ได้ได้ได้พี่อยู่ที่ผม
ไอ้สัตว์กูเองเย็บแม่เดี๋ยวกูออกไปโลมด้วยกูสร้างกล่องจะเสร็จแล้วอีกไม่กี่กล่องนี่มันขาดไม้อะ
เนี่ยไม้อยู่ในอยู่ในเตา
สองร้อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนี้
ขี่ม้าได้ด้วยเหรอวะ
กูขี่ไม่ได้หรอกกูเอาไว้ไกลที่สุดอะ
แหลกอยู่ไหม
ตรงละสูตร
อันนึง
โอ้โหกูแหลกแหลกเกิน
เฮ้ยไม้เอาเข้าเตาก่อนเดี๋ยวกูเข้าเตาเองเพื่อนนี่ใส่กล่องไว้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาไม้เข้าเตาให้
เปิด stream พี่นอนโอเคครับฝันดีน้องเฟิร์ส
ไป
ซุปเปอร์ยังอยู่นะพี่
ไพต้อนใส่กล่องไว้แล้วพี่บอล
โอเคโอเค
ซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ
มันยังอยู่สองตัวพี่
มีให้เลือกสอง choice ไปเคาน์เตอร์มิลลิหรือ
เคาน์เตอร์มิลลิดีกว่า
เอาเอาไอ้ยี่
มิลลิดีกว่า
เอาไอ้ยี่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
แต่เขาแต่แต่แต่ market คือแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ market มันยังไม่ออกมันย่อยของเว้ย
งั้นเอาเอา market นี่แหละเอา market นี่แหละเอา market นี่แหละใกล้กว่า
ไม่ต้องพกของไปดูมิลลี่วิ่งไปทางไหนก็พอ
เฮ้ยฟังกูคือบ้านมันอยู่หลังมิลลิยังไงมันก็ออกข้างหลังเชื่อกู
อ่ะขอหนึ่งคนดิไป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 ดู
กูไปเอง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 
บ้านมันอยู่ทีสิบหกเอ้ย ดับเบิลยู สิบหก
อ๋อ
น้ำน้ำล้อมรอบอ่ะ
ไอตัวที่เป็นฟาร์มซูเปอร์คือบ้านแม่งบ้าน alone อยู่หลังซูเปอร์
ไอ้มันยิงธนูใส่เราเนี่ย
โอ้แม่งยิงขึ้นมาบน roof อ่ะมันยิงธนูใส่ผม
มันมีปืนป่ะ
โดนไม่ไม่ธนูธนูธนูตัวเปล่า
โอเค
โดนน่าจะตายนะบนหลังคา
โอ้ยกูโดนที่อะไรเนี่ย
ได้สองตัวล่าสุดที่อยู่ข้างในยังไม่ออกเหรอ
ยังไม่ออกนะผมเห็นมันแต่งตัว
ไปสิต้องเข้าไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราวนไปมิลลิ
รอมาลูกซองดักนะพี่
ไปดูมิลลิคนหนึ่งด้วยนะ
กูไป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 
ไปตัวเปล่าอ่ะ
ถ้ากลัวยาหลอดมันต้องเจ็ด
กูเอาหน้าไม้มา
ขอให้กินข้าวให้อร่อยครับตามความพูดพี่บอยเลย
กูลืมเก็บยาหลอดกูยาหลอดมาเจ็ดหลอดได้เป็นหรือเปล่า
ข้างบนมีนะพี่นั่งแอบอยู่
ไปนี่ไงคอมพาโบ
เฮ้ยใครยิง
เฮ้ยมันมันมีแค่เชือกมีแค่เชือกเชือก
มีคนสร้างบ้านเลยนะ
ใครยิงใครยิงใส่กูเนี่ย
สร้างบ้านใต้หินน่ะ
ไอ้บนรูปอ่ะบนรูปเดี๋ยวไม่ต้องยิงมั่วนะไกลไกลเกินไม่ต้องอย่ายิงเดี๋ยวโดนเพื่อน
มาเอายาหลอดดิกูดิ
ใหญ่เพื่อน ไปเร็วไปมิลลิเร็ว
ไปเรื่อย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 
กูเอาซามาเลยนะไอ้เหี้ย
บ้านข้างบนแม่งก็พยายาม
เกือบสองร้อย
โดนอีกแล้วใครยิงวะ
อ้าวโดนลูกซองดักสินะ
ก็บอกแล้วอย่าเข้าไป
มันอยู่ในห้อง
กูบอกแล้วว่าอย่าเข้าไป
ออกมาดิ
กูออกแล้วกูออกแล้วมันวิ่งตามมาตัวเอง
น่ากลัวเลย
วิ่งออกมาเลยวิ่งมาทางเพื่อนเนี่ยทางบ้านเนี่ย
ไอตัวบนบ้านหลังเราอ่ะมันพยายามขึ้นเขายิงผมจากข้างบนเขา
ดีนะเห็นแล้วน้องชิโนบิจะวิ่งตามเข้าไปแล้วเกือบแล้ว
ไปมิลลิใช่ป่ะมิลลิหายไปแล้วอ่ะว่าไปแล้วป่ะ
ยังยังยัง
ยังยังยัง
ปั๊มแพนเดตอยู่หรือเปล่าเพื่อน
ไปดักมันข้างหลังอ่ะดีสุดกูว่าบ้านมันอยู่ตรง ดับเบิลยู สิบหก เลยเว้ย
มันไม่น่าฟาร์มการ์ดเว้ยน่าจะออกหน้า
มีสองอย่างอ่ะก็โถมเข้าไปเลยกับรอ
ว่ารอดีกว่า
ถ้าบ้านมันอยู่งั้นจริงอ่ะคือยิงมันตายทั้งสองตัวเมื่อไหร่อ่ะต้องมีคนนึงไปได้
เออไอ้บ้านที่กูบอกไอ้บ้านที่กูบอกว่ามันเป็นโรงงานไอ้เป็ด
บ้านไหนวะเพื่อน
ไอ้เหี้ย ดับเบิลยู สิบหก ไง
ดับเบิลยู สิบหก ใช่ไหม
เออบ้านเป็นโรงงานอ่ะไอ้เหี้ยบ้านนั่นแหละ
ใครยิงมาวะไอ้สัตว์
มันมันไม้อยู่ผมอะไรตัดแม่ง
ใครไม่ปิดประตูวะเนี่ยโอ้โหเปิดกันหมดเลย
แต่เริ่ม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 เข้าใจอารมณ์พี่ยัง เริ่มเข้าใจอารมณ์พี่แล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะไม้หมดเหรอ
เปล่าแบบประมาณเปิดเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย
รู้ตัวแล้ว
เออด่ามันด่ามัน
ทำไมกูกินน้ำไม่เข้า
กูได้ยินกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงใครว่าซ้ายมือกูเนี่ย
กูย่องแล้วกูย่องแล้วกูย่องแล้ว
มีตัวจากหน้าบ้านเหรอ
คนที่ไปอ่ะย่องให้หมดเว้ยจะได้ไม่งงเสียง กูกูจะไปดูที่ย่อยของเผื่อมันเผื่อมันออกมาแล้วแล้วมันย่อยของอยู่
ดูที่ย่อยของอยู่กูไม่เห็นนะพี่
เผื่อมันอยู่ข้างในไง
โอเคโอเค แต่กูว่ามันน่าจะยังไม่ออกนะ
เออไม่ออกก็คือโดน
เดี๋ยวกูดูให้ว่ามันออกมาไม่ออกเพื่อนกูอยู่ข้างบนแต่มันไม่น่าฟาร์มการ์ดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เอาโลเกตไว้ไหน
ว่าถ้าเกิดฟาร์มการ์ดจะต้องมีเสียง shotgun ดังกว่านี้
มีอีกอย่างหนึ่งนะตาย
อืมใช่
มันจะตายห่า
ไม่มีไฟฉายไปรื้อว่ะ
เฮ้ยมันมีไฟฉายมันมีไฟฉายติดปืนอยู่ในไพทอน
กูมีกูมีกูมีไฟฉายอ่ะ เดี๋ยวกูเอาไปให้ เดี๋ยวกูจะลงไปล้วงมันนะ เอาปะ
เสร็จแล้วมันโยนมันโยนมันโยน airdrop แล้วเพื่อน
มันมันโยนดับทางขวานี่
ร้อยยี่สิบ
บ้านบ้านมันเหรอ
บ้านมัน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 พี่บ้านโรงงานเลย
เพิ่งโยนเมื่อกี้นี้เลย
แสดงว่า
อ่ะแปลว่ามันเคลียร์แล้วแปลว่าเคลียร์แล้วอ่ะแปลว่ามันเคลียร์แล้ว
โอ้โซโล่นะครับ
อะไรไม่เป็นไร ก็ฟาร์มถังรอบๆย่อยของ หา scav สักนิดนึง
เนี่ยมึงดูดิ อุ้ยเหี้ยมึงดูมันโอ้โห
คืออะไรวะ
นี่มันยืนอยู่เต็มเลย หน้าบ้านมันอ่ะประชุมมั้งไอ้เหี้ย
เรียกไฟไปหน่อยสัตว์
อุ้ยมันยิงมาด้วย
เรียกไฟไหมล่ะ
ไม่ได้อยากรู้อยากเห็นเลย
เรียกไฟ
มันยิงมันมันยิงมันยิงอะไรใส่พวกมึงวะ
ซาพี่
ซาดิพี่
สวัสดีครับน้องเล็ก
บอยแบนด์อ่ะพี่ปอนเคยเห็นบอยแบนด์เกาหลีไหมล่ะ
เออกูไปดูดิ
แม่งเลยนะ
มันจะมาล่าเราเหรอพี่
มันมามาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอดมาเดี๋ยวกูรอดมา ต้องเป็นคนมีคนไปตายคนหนึ่งอะแล้วมันจะมากัน
เฮ้ยผมตายให้ไปเหรอพี่ปอน
ยังไงยังไงกูดูก่อนกูดูบ้านทรงบ้านก่อน
บ้านมันโง่พี่บ้านมันโง่แต่บ้านมันโง่นะ
มันล้อมรั้วแล้ว
มันล้อมรั้วหมดแล้วนี่หว่า
ใช่
แค่ล้อมรั้วก็เอายากแล้ว
ไหนว่าซา
มันอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้พี่ปอนมันกลับเข้าไปแล้ว มันกลับเข้าไปในบ้านหมดแล้วอยู่ซ้ายบ้านตัวนึง
ฟาร์มด้วย
ถ้าจะบวกกับมันอ่ะต้องที่กำแพงบ้านมันเออที่กำแพงบ้านได้แบบเนี้ยต้องว่ายน้ำข้าม
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่พี่เห็นหินซ้ายป่ะหินซ้ายบ้านอ่ะโคตรสวยเลย
เออ
ยิงได้หมดเลยหินซ้ายบ้านอ่ะ
ได้นะได้นะ
พีซเองอ้อเออน้องพีซ
บ้านมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่อยของก่อนเดี๋ยวย่อยของก่อนเดี๋ยวด้วย
บ้านอยู่ตรงนี้เลยพี่
เจอแล้ว
พวกมัน
ตามมาสอง
พวกพวกพวกมันน่าจะยังไม่ได้ออกมาห้าวหรอจ๊ะ
แล้วฟักทองฟักทองฟักทองเต็มไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยหน้าแดกสัตว์ หิวเลย
ที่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 บ้านเรามี semi-automatic body เยอะปะ
กูมีสอง
ผมมีสอง
เออเก็บโอเคโอเคไปเก็บบ้านนะเสียนั่นน่ะถ้างั้น
มันออกมันออกมานอกบ้านคนหนึ่งสองสองคน
สองสองได้
มันออกมันออกนอกบ้านสองคน
ออกมาไหนอะออกมาหาใครมาหา
กูกูดูอยู่
สูงปะ
ไม่สูงเท่าไหร่
เอ้าล้มโดนยิงใครวะ ล้มข้างมีหมูอะ
ไหนอะไม่เห็นใครเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อน้องฟุกล้ม ไม่ใช่มันล้มมันน้องฟุกล้ม
เฮ้ยใครยิงกูวะอ๋อ เอ็ม ห้า บอท
อ๋อนี่ไง
มึงจะไม่ได้ของใช่ไหม เนี่ยมึงเห็นเนี่ยมึง
บนเขาเขาหลังบ้านเราใช่ไหม
หินซ้ายมันหนักโคตรสวยเลยเพื่อน
มันพยายามที่ยิงเราอยู่
ไปนะเพื่อน
เรียกสองลูกเลยเนี่ยไอ้ดอกอ่ะสามเนี่ย
มันยิงคอมพาวโบวะน้องฟุกเลย
แล้วพี่สามพี่มาอีกอ่ะ
พี่เก็บได้ไหม
เก็บของเราเหรอ
อ่ะ
ของเรา
สามลูกเลย
โอ้โหสามอัน
ไอ้เหี้ย
มันไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้ว
เฮ้ย
มันตกนอกบ้าน
มันตกนอกบ้านอย่างน้อยอันหนึ่งนะพี่
เออ
ไอเป็ดมากูได้ปะ
ปอนมาช่วยผมก่อนพี่
หินเหี้ยเนี่ยกดหินนี้กดหัวบ้านมันได้หมดเลย
ได้เพื่อนเราไปเล่นได้ปะ
อะไร
เล่นตากันใช่ปะ
กูถือสร้างไว้อยู่
สามกล่อง
แต่ละอย่าง
เฮ้ยแม่กูคนเต็มเลย
เฮ้ยจะบอกว่าไอ้บ้านบนเขามันยิงมานะ
กำลังกำลังวิ่งเข้ากำลังเข้าวิ่งเข้าไปที่ทางสองร้อยยี่
สองร้อยยี่
เฮ้ยโอ้โหเยอะเลย
นั่นแหละเต็มเลย
โอเคงั้นเอา
สองนัดสองนัดสองนัดไอ้ตัวนั้นมาสองนัด
งั้นเอาเอาทำไอ้นี้ก่อน
อ้อมอยู่อ้อมอยู่อ้อมอยู่
มันจะเข้าไปทางตึกแดงดิใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ โดนดิตายหนึ่ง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 
ตัวคอมพาวาตายใช่ไหมพี่
โดนนะครับบนข้างบนบนเขาโดนสองนัดสามตายหนึ่ง
โอเคพี่เหลือเหลือตรง
โวยไฟตอนโคตรแม่นเลยสัตว์มาดิ
ศพพี่อยู่ไหน
ปอนปอนปอนเก็บศพเบสด้วยถ้าเบส
ไม่เก็บไม่เก็บพี่ผมไม่รู้ศพพี่อยู่ไหนตายสองตายสามตายสามตายสาม
ข้างปอนเลยข้างปอนเลย
ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนพี่ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เก็บอ๋อผมผมเห็นพี่พี่กิจ
น็อกน็อกข้างบนข้างบนระวังระวัง
โดนโดน
โอ้ยตรงนี้พี่
ตอนนี้
ผมยิงผมยิงผมตาม
ได้ได้ได้
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยมันจะชุบเพื่อน
พี่ตายก่อน
โอเคพี่
ลงลงเขาลงเขา
โดนโดนโดนไปชูเพื่อนน่าจะน็อกนะไม่ชัวร์เหมือนกันไอตัวชูเพื่อน
ไม่น็อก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 
อ๋อเหรอ เราไปสองนัดอะ
นี่ใครอะ
บ้านลุบ้านลุยิง
ลุบลุบลุบ
ลุบลุบที่ W
พี่ไม่กิจมีมาเยอะปะ
เยอะเยอะเยอะอย่างน้อยสักสองสามพันอ่ะ
ข้างบนกูดูอยู่กูดูอยู่
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเก็บแล้ว
โดนเข้าหัวนะเข้าหัว
ถ้าจะตายไอ้ตัวนั้นกูยิงโดนไปสองสามนัดเลย
โดนไปอันหนึ่งน็อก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 ละน็อกละ
โอ้ยของเยอะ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 
บนเขาบนเขาสองนัดบนเขาสองนัด
ตรงไหนวะกูไม่รู้เลยเนี่ยยิงกันนะ
เอ่อสองร้อยห้าสองร้อยสิบอ่ะพี่
โอ้ไม้หินนี่เหี้ย
อ๋อที่เดิมนี่หว่าที่ที่กูยิงรอบที่แล้วนี่หว่าเนี่ย
โอ้หิน ศพตามทางเลยนะผมผมเข้าบ้านนะพี่บอล
เออเข้าบ้านก่อนกูมาเก็บศพที่กูยิงตายตายตรงเนี้ย
ยิงกูจังเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยบ้านจะเป็นมหาอำนาจเลยสัตว์
รอก่อนเดี๋ยวบ้านเนี่ยจะจะสูญเสียให้เราไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอาตัวเปล่ามาเติมบนเขา
มิชชั่นและเป็ดไอ้สัตว์ไปฟาร์มยังแม่ระเบิดบ้านไอ้เหี้ยแหละ
ตัวเยี่ยพีแม่งพี่ตัวเยี่ยพีแม่งโคตรน่ารักเลยดูดูด้านหลังแม่งไอ้เหี้ยโคตร
มึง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 จะเอามึงจะเอายันเช้าเลยได้ไงล่ะ
เฮ้ยพี่กูก็เก้าโมงเช้าเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ย
เขาหันล่อไปเก้าโมงครึ่ง
เย็ดแม่เจอ quest เจอ quest ให้ฐานเหล็กเหล็กเหล็กอะไรวะเหล็กใหญ่
ฝั่งนู้นมันยิงจังเลยวะพี่ มีสวนด้วยเหรอพี่สวนมันนะ บ้านรู้ฝั่งขวาพี่
เออ อุ้ยมันยิงพี่วะเนี่ย
มายิงอ่ะมายิงอารมณ์แบบประมาณว่ามาดีมาดีมาดีมาหากูดีอะไรเงี้ย
กูสวนหัวให้ด้วยกูขอนัดเดียวพอ
เหงามันเหงา
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ประตูบ้านเลย
ยัดแม่กูโดนอะไรวะ
กระบองเพชรเปล่า
ไม่ใช่
โอ้เราออกไป
หืม
เออใคร
เฮ้ยมันมีมันมีตัวอยู่หน้าเจน
เจเจวิ่งมาเจวิ่งมาลงลงลงวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
พี่
เออหน้ากูหน้ากูหน้ากูเต็มเลยหน้ากูเต็มเลย
แกแกมา
สองนัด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 ตรงนี้พี่ดูพี่ดูพี่ดูอยู่พี่ดู
พี่ระวัง เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า ใต้ตีนพี่เลย
เออ
ตัวนั้นหนึ่งตัวนั้นหนึ่ง เอ็ม พี ห้า ตัวนั้น
โดนเอ็มห้าตาย
มีตัวพี่มีตัวมีตัว
มีล้านเนินหนึ่งพี่
เต็มหัว
ตายตายตายที่ผมตายแล้วชุดหมอ
เก็บได้เก็บได้เก็บได้
กูยิงหัวดีปะวะ
ผมผมยิงบ้านรูปให้
กูยิงหัวบีป่ะเมื่อกี้
บ้านเฮียนโดนกูเย็ดแม่
เออกูได้บีห้ามาของ
ทอมสันเลเซอร์
ไอสัตว์มึงจะสู้ไพทอนกูได้ไงวะ
แล้ว
airdrop ตกแล้ว
ไม่อยากถือ
ไปดูไม่ได้ไปดูไปดูไม่ทัน
ยึดแม่ยิงอยู่
พอเก็บของเสร็จแม่งเก็บหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอ็ม เก้าสิบสอง มันยุคเริ่มต้นกูนี่ยังเขียบ
ยิงอยู่นั่นแหละไอ้บ้านนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออเป็นที่อะไรเหงาเหรอ
ไอ้ใครใครเกมหมวกคอฟฟี่กันปะ
หนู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 เก็บมา
เอาเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอาไปพี่ห้าไปเพื่อน
พีเอพีห้าชุดเต็มพี
โอเค
เฮ้ยมึงจะมีทองสอนเล่นแล้วมึง
เราได้ตัวสองยังกูจะครับยาให้
ยังยังยังก่อน
เอ่อหมวกคอฟฟี่ของหมวกคอฟฟี่
ต้องหาแชมป์
หนูหนู
ไอไอเบียร์พีหันหลังมา
โยนโยนโยนเลยโยนเลยโยนเลยไม่ได้หนึ่งครับ
อันนี้อันนี้ของไอพีนะไอสัตว์อย่าหยิบนะกูหยิบกูด่านะ ชอบหยิบมั่วกันนะ
ไม่ใช่หนู